สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
อือฮึ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กรกฎ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร
อือหือ
การงาน การเงิน ความรัก และบทสรุปโดยรวมของคุณจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
อือหือ มาเลยค่ะน้องปู
ตัวตนเป็นอย่างไร
อืม
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องปู เดือนนี้เดือนปุตะ อ่า
อ่า
เดือนปุตะนี่จะต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามา หรือตัวเองอาจจะไป action ในเรื่องใหม่ๆอ่า
จะต้องไม่เหมือนเดิมนะ
ไม่เหมือนเดิมแน่นอนมาเป็นอัศวินดาบค่ะ
เออเออ
ไปแล้วค่ะหนึ่ง <laughs> ไปแล้วค่ะ
<laughs>
เริ่มพุ่งทะยานไปแล้ว
อ่า
เนี่ยคือควบม้าด้วยความรวดเร็วเลยอืม
มีอาวุธในมือซะด้วย
แล้วก็มากับ The Hangman
ค่ะ
คือตัวเองเนี่ยก็มีความวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบเหมือนกับเฮ้ยฉันน่ะทำงานในช่วงจังหวะนี้ธุรกิจอะไรที่ทำอยู่รู้สึกว่ามันต้องใช้เงินในการลงทุนเยอะแล้วฉันจะไหวไหมฉันจะไปต่อได้ไหมแต่มันมีข้อดีก็คือว่ามีออเดอร์รออยู่นะ
ค่ะ อืม อ่า
มีนู่นมีนี่มีนั่นรออยู่นะคือมีทุกอย่างเยอะมากแต่ว่าตัวเอง
แต่ไม่พร้อมในบางจุด
กังวลไงว่าฉันจะไปต่อได้ไหมฉันจะขยายกิจการดีไหมฉันจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นดีไหมคือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่ว่าพอมันมีการขยายปุ๊บคุณเริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะเริ่มสั่นเล็กน้อยตอนนี้ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีที่พอแค่นี้ฉันเสียดายโอกาสที่จะเข้ามาคือคิดมากแล้วคิดกลับไปกลับมาตลอดเวลา
อืม อ่า อ่า อ่า
อืมนะมาดูการงานกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อืมฮึ
ขอบคุณค่ะ
การงานคุณเป็นอัศวินไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเราจะบอกว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะ
มากับใครคะ
เขามากับราชาไม้เท้าค่ะอืมเพราะฉะนั้นอัศวินกับราชาเนี่ยนะถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะมีอะไรดีๆขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างที่บอกใช่แต่ว่าตัวเองอ่ะคิดกลับไปกลับมาคือโอกาสในเรื่องการงานเข้ามาเยอะไปหมดเลยจะทำไอ้นู่นก็ได้จะทำไอ้นี่ก็ได้ช่วงก่อนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเงียบเหงาซึมเศร้ามากแล้วพอเราบอกว่าโอเคเดี๋ยวปลายปีคุณจะดีขึ้นนะแล้วพอมันดีปุ๊บมันดีเป็นหน้ากระดานไงพอมันดีเป็นหน้ากระดานจัดลำดับไม่ถูกคุณอ้อยตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะเอาทางไหนก่อนดี
โอ้โอ งานดีงานเด่นนะคะ อ่า อืม อืม อ่า จะเอาทางไหนก่อนดี
เออแล้วพอมันดีแล้วคือฉันลงทุนในตรงนี้ไปแล้วมันจะได้ไหมหรือมันอะไรไหมคือไม่มีความมั่นใจในธุรกิจที่จะทำอืมในจุดนี้
อ่าคือถ้าเกิดฉันทำตรงนั้นไปแล้ว แล้วที่เหลือล่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรยังไง
อ่า
เกิดจะเสียโอกาสไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เออเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะไม่มั่นใจแต่พิมพ์กันจะบอกว่าการงานอะมฤตยูออกแล้วนะถึงแม้จะย้อนกลับมาแต่ยังไงไม่มีผลอะไรแล้วเพราะฉะนั้นการออกไปของมฤตยูอะทำให้หน้าที่การงานของเราอะมีความมั่นคงมากขึ้นการตัดสินใจในส่วนนี้อยู่ที่เจ้าชะตาแต่พิมพ์ให้
ค่ะ
guideline เหมือนไทยเป็นข้อสอบนิดๆว่าเฮ้ยมันดีนะแต่คุณต้องเลือกใช่คุณต้องเลือกในสิ่งที่คุณถนัดในสิ่งที่คุณรู้จริงอะไรที่คุณรู้ไม่จริงเนี่ยแล้วคุณต้องไปพึ่งพาคนอื่นคุณจะอึดอัดและลำบากใจในจุดนี้แหละพอมันแบบมันจี๊ดขึ้นมานิดนึงอ่ะมันจะเป็นอุปสรรคทำให้คุณอ่ะไปได้ไม่สุดอืม
มั่นใจ อ่า เอาพูดง่ายๆแบบนี้แล้วกันค่ะอะไรที่มันเป็นความสามารถพิเศษของคุณอะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขถึงแม้อาจจะยังไม่ได้ชินมากหรือว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่ๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำมาตั้งนานแล้วอะแล้วถ้าเกิดเราทำอันนี้แล้วมันจะต้องมีความสุขแน่ๆเลยให้เลือกสิ่งนั้นค่ะ
อืม อืม อ่า ค่ะนะมาดูการเงินกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อือหือการเงินคูณเป็นหนึ่งถ้วยค่ะเบลเริ่มเลยเบลเริ่มเลยแสดงว่ามีสิ่งดีแล้วก็มากับ
เออเออ
Judgment ด้วยอย่างที่บอกว่าคือดวงชะตาดีอยู่แล้วดวงชะตาน่ะดีอยู่แล้วแต่ขาดในเรื่องของแบบเหมือนกับการคิดทบทวนแล้วมันเหมือนกับเราแบบกล้าๆกลัวๆในเรื่องของการลงทุนซึ่งมันก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยเพราะว่าในส่วนหนึ่งของน้องปูเองเนี่ยนะเขาเป็นดาวจันทร์เขาจะมีความรู้สึกกังวลใจเวลาเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะมีแบบเขาเรียกว่า
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
recheck ตลอดเวลา
ใช้ความรู้สึกเยอะไง
ใช่ recheck ตลอดเวลาคือจังหวะเนี่ยเขารู้แล้วแหละว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ต้องลงแบบนั้นต้องลงแบบนี้แต่มันจะใหญ่ไปไหมมันจะเยอะไปไหมมันจะมากมายไปไหม
อ่า เราจะทำไหวไหมเราจะทำได้ไหม
เอออะไรแบบเนี้ย เออมันเหมือนกับเนี่ยหนึ่งถ้วยคือโอกาสมาแล้วมาข้างหน้าแล้วใหญ่เบอร์เริ่มเลยแต่พอมาเป็น judgment คือมีความรู้สึกว่าคิดก่อนช้าก่อนดึง
อ่า
step ก่อนหรืออะไรก่อนต่างๆคือมันทำจริงๆมันดีไงเราพยายามจะบอกว่าจริงๆแล้วมันดีแต่
แต่จริงๆดีนะ อืม
judgment บอกว่าเฮ้ยเตือนก่อนว่าคือตอนเนี้ยคือคุณเอาตรงกลางเข้าไว้เอาตรงกลางเข้าไว้ถ้าคุณอยู่ตรงกลางได้คุณจะรู้เหตุและผลว่าโอเคเขาเคยทำกันมาก่อนนะเป็นลักษณะนี้แบบนี้แบบนี้แล้วมันเป็นของจริงมันเป็นสิ่งจริงเพราะฉะนั้นตัวอย่างมีอยู่แล้วเราต้องลง
อ่า อืม
detail อะไรยังไงเราสามารถที่จะทำได้เลยอืม
คือพิจารณาให้ดีพิจารณาให้ถี่ถ้วน
อืม
สังเคราะห์ความคิดของคุณว่าจะเป็นไปในแบบไหนอะไรที่เป็นความสุขของคุณจริงๆแล้วสิ่งนั้นที่คุณจะได้คือถ้วยทองแบบนี้แหละ
มันเหมือนมีการขยับขยายในสิ่งที่คุณทำอยู่ด้วยแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะต้องมีการจับจ่ายใช่จับจ่ายแล้วบางคนคือก็กล้ากลัวว่าเฮ้ยปลายปีนี้มันจะดีไหมเศรษฐกิจมันจะขึ้นไหมแล้วฉันทำไปแล้วมันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราบอกเลยว่าให้คุณดูทิศทางก่อนถ้าคุณมีโอกาสก็ทำแต่ถ้ายังไม่มีก็รออีกนิดนึง
อ่า กล้ากล้ากลัวกลัวไง อืม ค่ะ
นะคะมาดูความรักกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขือบคุณค่ะ
อ ม ความรักคุณเป็นเก้าถ้วยค่ะ
เออเออ
รักทุกคนเลย <laughs> โต
<laughs> รักทุกคนค่ะ
เออ ไม่ได้นะปู รักทุกคนไม่ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มากับราชินีเหรียญค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
คือไพ่ออกมาเป็นเก้าถ้วยเนี่ยนะ เป็นรูปหัวใจด้วย แสดงว่าตอนนี้ความรักสดใส
ค่ะ
เริ่มมีความลงตัวเกิดขึ้น ไม่ได้มีปัญหายุ่งเหยิงอะไรแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนปูใช้ความรักเป็นตรงกลาง คือไม่มากไปเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ไม่น้อยไป ทุกอย่างคือคอมพลีทแล้ว คุณรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยคนรักคุณเป็นได้ทั้งเพื่อน ทั้งพี่ ทั้งน้อง ทั้งอะไรต่างๆ คือเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันน่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คืออันนี้มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คลี่คลายลงไปแล้ว ไม่ได้รักอย่างเดียวแล้ว
คือ อ่า
อืม
คือคุณต้องหนักแน่นมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ
อืม
สิ่งที่ดีก็คือ
สบายใจ
สบายใจ
สบายใจมากสำหรับคนโสดในเวลานี้คุณมีความรู้สึกว่าบางทีฉันก็นี้จะมีคู่นะ บางทีฉันก็อยากมีนู่นมีนี่มีนั่นมีอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
แต่บางทีคิดอีกที ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ฉันเหมือนอยากใช้ชีวิตกับตัวเองให้คุ้มค่ามากกว่านี้
รู้สึกเหมือนว่าตกตะกอนแล้วไม่มากไม่น้อยอยู่ตรงกลาง
อ่า
แล้วมันมีความสุขมากกว่า
อืม ใช่ ใช่ค่ะ มาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม บทสรุปคุณเป็นนอนไม่หลับค่ะงานเยอะเก้าดาบค่ะ
ค่ะ
นอนไม่หลับค่ะช่วงนี้งานเยอะก็ดูแลสุขภาพนิดนึงแต่ไม่ถึงกับว่าจะเจ็บป่วยนะ แล้วก็มากับ
ค่ะ
Temperance ด้วยเห็นไหมไพ่บ่งบอกว่าการเทน้ำไปเทน้ำมาเหมือนเขาเรียกว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนความคิดมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างเดียวนะมันเป็นการเปลี่ยนความคิดใหม่ๆเข้ามามันจะทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณคิดอะไรอีกมุมนึงที่คุณคิดไม่ถึงหรืออะไรต่างๆมันจะทำให้คุณแปลเปลี่ยนในเรื่องของศักยภาพในเรื่องการดำเนินชีวิตไปได้อย่างชัดเจนมากเลยบางทีนะคุณคิดมุมเดียวแง่เดียวคุณก็ทำอะไรอยู่ในสิ่งสิ่งเดียวแล้วมันทำให้คุณต่อยอดไปไม่ได้แต่ถ้าเรามองกลับกันเหมือนเหรียญมีสองด้านคุณคิดว่าโอเคสิ่งนี้ดีและอีกสิ่งหนึ่งจะเป็นยังไงหรืออะไรต่างๆคือวิเคราะห์ในส่วนเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตคุณดำเนินการต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพอืม
โอเคค่ะ อืม บางทีต้องยอมเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าต้องการหาเพื่อนคู่คิดเราสองคนจะเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับคุณค่ะ
ค่ะ
ด้วยสิ่งนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
อ่า เข็มทิศดวงชะตาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเข้าสู่ปีที่สี่แล้ว
ค่ะ อืม
ปีที่สี่สี่สี่
อ่า
มาครั้งนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดา มาแบบชุดสุดคุ้มแบบคอมโบค่ะ
ค่ะ พาเพื่อนมาด้วยค่ะ <laughs> อืม
เข็ม พาเพื่อนมาด้วย เข็มทิศดวงชะตานี้นะคะ ตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวาคม เหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีบอกในหนังสือเล่มนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ส่งวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาจะคำนวณมาเป็นดวงของคุณเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณจะยังได้ดูดวงกับอาจารย์พิมพรสวรรค์ฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ
และนอกจากนั้นจะทำอะไรทั้งทีต้องถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการนะคะ จะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ หรือว่าเวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต
อือหือ
ช่วงเวลาที่จะต้องเลี่ยงเป็นช่วงเวลาไหนบ้าง
อือหือ
จะมีบอกคุณเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วช่วงเวลาไหนที่เป็นช่วงเวลามงคล ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือว่าการเสี่ยงโชค เป็นช่วงเวลาไหนเราก็มีบอกคุณด้วยค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดที่พูดมานี้เป็นเงินเท่าไหร่คะ
เดือนละร้อยนิดๆค่ะ
ร้อยนิดๆแค่นั้นเองค่ะหนึ่งพัพันหกร้อยแปดสิบ
อืม
บาท รวมค่าส่ง หกสิบ บาททั่วประเทศ เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ
ค่ะ
บาท เท่านี้เองค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณ เพื่อที่จะเป็นคู่มือให้คุณไปข้างหน้า
อืม
ไปทั้งทีต้องไปให้สุด ไปทั้งทีต้องมีเพื่อนคู่คิดค่ะ เพราะบางทีเราคิดเอง
ค่ะ
บางทีมันมองไม่ทั่วไง
คิดไม่ออก <laughs> อืม
คิดไม่ออกมองไม่ทั่วเราสองคนก็เลยใช้ความสามารถของเราทั้งสองคน ช่วยคุณด้วยนะคะ เพราะคุณคือครอบครัวของเราค่ะครอบครัวสถานีโหราศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ใครยังไม่ได้กดไลค์ ยังไม่ได้กดกระดิ่ง ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ